ก็สรุปให้อีกรอบเราเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงสีน้ำเงินอันนี้คือตรงที่เริ่มต้นนะตัวนี้ คือแถบเนี้ยเราเริ่มต้นแล้วก็จะได้วงในแขนแล้วก็ไล่มาตามสีตัวที่ mark ไว้คือสีขาว <laughs> ตัวที่ mark ไว้คือด้านหน้า <laughs> ตัวที่ mark ไว้คือสีขาว ก็พอเราถักด้านหน้านะอย่างที่แจ้งมาถึงด้านหน้ามันจะสิ้นสุดแค่สีน้ำเงินอันนี้คือด้านหน้าพอเราก็ถักไล่มานะจากมือกันนะตรงนี้ไล่มา ถักไล่มาวนมาอีกด้านหนึ่งพอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งมันจะต่อเนื่องกันเลยนะคะจะเห็นตรงนี้วงในแขนมันจะเชื่อมระหว่าง ด้านหน้ากับด้านหลังก็คือด้านหลังอยู่ตรงนี้ไล่มา การพับทบมามันจะได้แบบนี้ไล่ตามลายเข้ามาเลยมาจนถึง ด้านนี้จะเห็นเอาลายนี้จะเห็นจุดสุดท้ายอันนี้คือเริ่มต้นอันนี้คือจุดเกือบสุดท้ายจุดสุดท้ายจะเหลือตรงนี้ก็คือตรงอะไรนะขอบมันนะคะตัวแบ่งครึ่งอะค่ะตรงเส้นนี้เราจะถักขึ้นมาอีกจะเหลือสี่ช่องพอดีลงตัวพอดีสีขาวถักขึ้นมาให้มันเหมือนกับตรงนี้ ให้ได้มันเหมือนแต่ว่าต่างกันแค่สีขาวก็คือจะเป็นจุดสุดท้ายนะคะก็ให้ดูนะก็คือให้มองเห็นภาพรวมว่ามันมีที่มาเราไล่จากไหนมาจนถึงไหนนะคะคือเราจะได้ไม่ต้องเชื่อมเขานะคะถักแบบต่อเนื่องก็คือนี่จุดสุดท้าย นะคะ ช่องสุดท้ายอันสุดท้ายจะต่างกับตรงอันอื่นคือแถบอื่นนะสีอื่นตรงนี้แถวอื่นตรงนี้เราเชื่อมแค่จุดเดียวอย่างตัวนี้เราจะเชื่อมแค่จุดนี้ ส่วนตรงนี้เราปล่อยลอยไปพออันสุดท้ายเราจะเชื่อม2จุดเพราะว่าด้านหน้ากับด้านหลัง ตรงนี้เราจะเชื่อมแถบนี้กับแถบนี้ติดกันนะคะจะเห็นเนาะเนี่ยค่ะ เราเชื่อมเนี่ยด้านนี้จุดนี้กับจุดนี้2จุดเลยอันนี้การถัก ค่ะเชื่อมจนได้ความยาวถึงนี้ก็จะเป็นเสร็จนะค่ะจนถึงนี้ ค่ะมันก็จะเหมือนกับข้างนี้ ที่เชื่อมแล้วนะ ค่ะนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเชื่อมสอยติดกันตรงนี้แล้วก็เก็บขอบนะแล้วแต่สะดวกนะคะแล้วแต่ท่านจะ เก็บขอบเป็นลายไหนก็ได้นะคะของการไม่ได้อันนี้เป็นแค่แนวทางค่ะวิธีการ เล่นสองสีแค่นั้นส่วนวิธีต่อเชื่อมก็อาจจะใช้โครเชต์หรือว่า เข็มก็ได้นะคะส่วนนี้ชายเสื้อก็ตามสะดวกเลยนะคะ ก็เราสอยติดกันก็พอดีค่ะ ลองสอยสีอื่นดูเนาะก็ไม่เป็นไรใส่เองก็ นะคะจะเป็นสอยเข็มการสอยเข็มอันนี้ด้านถูกค่ะจะเห็น <laughs> คนละสีนะคะ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างสอยติดกันแล้วส่วนขอบ การทำคือ ครึ่งพอหนึ่งคอสองแถวเลยนะคะไม่ได้ลงควักธรรมดานะเป็น ครึ่งพอหนึ่งคอทั้งสองแถวเลยนะก็ตรงชายก็เหมือนกันชายก็ทำเหมือนกันนะก็คือวิธีลงหลักของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะของการลงตรงนี้ ช่องหนึ่งจะสลับ3กับ2นะจะเห็นว่าตรงนี้3ช่องนี้3ช่องนี้2 3 2สลับกัน ลองถัก3แล้วมันจะย้วยไปค่ะกันก็เลยปรับเป็น3 3ช่องนี้3ช่องนี้2นะคะจะเห็นนะคะ เห็นลายเนาะนะคะวิธีลงช่องก็ตรงนี้3นะ ตรงนี้2ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น2ค่ะก็พันหัวเข็ม ครึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก สองหลัก พอหลักนี้เราก็ลง3นะ จะเป็น1 2แล้วก็3นะทำสลับกันอย่างนี้นะคะในช่องทุกช่อง ทุกช่องแบบเนี้ยจะสลับกันส่วนตรงนี้ การจะเว้นไม่ได้ลงทุกอันนะคะเพื่อให้เขาตรงกันคือหลักนี้ เว้นตรงกลางเว้นแล้วก็หลักที่2กับหลักที่5เราข้ามค่ะ แล้วก็ตรงกลางด้วยหลักหนึ่งข้ามนอกนั้นลงหมดเลยนะคะ ก็ วิธีเชื่อมก็ของการใช้เข็มนะคะสอยติดด้านผิดนะใช้เข็มสอยพอดีผิดพลาดทางเทคนิคสอยเพลินไปหน่อยเลยนะคะไม่เป็นไรถือซะว่าเป็นความเก๋ไก๋นะคะการสอยด้านผิดนะพอด้านถูกเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้สอยเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสอยฝีมือแต่ไม่เป็นไรค่ะทำใส่เองเนาะส่วนเส้นขอบ ก็แล้วแต่สะดวกนะแต่ของการลงถักลายตัวทีนะคะทั้งสองแถวเลย คือ ก็คือครึ่งพอ1คอส่วนวิธีถักนะถ้าเป็นช่องแบบนี้ ช่องแบบเนี้ย ช่องแบบเนี้ยการจะลงสลับกัน3 2 3 2นะคะจะเห็นเนาะ3 2สลับกันแต่ถ้าเป็นแบบนี้ด้านนี้ถ้าเป็นลายตกในช่วงจังหวะลายแบบนี้เป็นกีบแบบนี้เนาะกีบนี้วิธีถักให้ดูตรงสีขาวดีกว่าเดี๋ยวนะ วิธีถักก็คือ ไม่ได้ลงทุกหลักนะมันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6หลักนะคะเราจะเว้น หลักที่2กับหลักที่5 2กับ5ไม่ลงแล้วก็ตรงกลางตรงที่โซ่ไหนเนี่ยตรงกลาง ตรงนี้ตรงที่โซ่เราไม่ลงนอกนั้นลงหมดนะคะคือสรุป หลักที่2ตรงกลางแล้วก็หลักที่5ไม่ลงนะคะส่วนหลักอื่นลงนะคะหลักที่1นะหลักที่3นะลงนะคะ ทำอย่างนี้ทุกซ้ำกันเพราะมันจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นเส้นตรงกว่าถ้าเราอยากให้ตรงนะแบบนี้นะคะส่วนชายเสื้อการก็ลงแถวแค่แถวเดียวลงทุกช่องช่องละ3หลักสำหรับชายเสื้อมันต้องลงลายนี้เนาะ ต้องหันทางนี้ นะชายเสื้อจะเห็นว่าลงช่องละ3หลักเลย มันจะลงตัวพอดีนะหรือว่าใครจะลงอีกแถวก็ได้นะพอดีการทำแค่แถวเดียวพอดีตัดได้แล้ว นะคะก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกัน ก็เสร็จอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เก็บได้รายละเอียดนะคะ